สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 9 มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงคีนบอกได้เลยนะว่าชอบฮาวอยากจะได้ตัวเขามานั่งเก้าอี้กุนซือผีแดงคนต่อไปจริงๆนะเมื่องานนี้ปรอยคีนนะผมอดีตมิดฟิลด์คนดังเปิดเผยบอกว่าชื่นชอบเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของนิวคาสเซิลและยินดีอย่างยิ่งถ้าจะเห็นเขาได้มาคุมทีมแมนยูในช่วงฤดูกาลในครั้งนี้ โดยปีศาจแดงตัดสินใจปลดรูเบน อัมบริมออกจากตำแหน่งเมื่อช่วงเช้าวันจันทร์โดยเกมล่าสุดที่ทีมบุกเสมอเบิร์นลีย์ 2-2 ก็เป็นดาร์เรนเฟชเชอร์ที่ทำหน้าที่คุมทีมชั่วคราวคาดกันว่าแมนยูจะหากุนซือใหม่เข้ามารับตำแหน่งไปจนจบฤดูกาลโดยที่มีชื่อของโอเรกุนาโซชานะผมและก็ไมเคิลคาริกรวมถึงเฟรชเชอร์อยู่ในข่ายในขณะที่คีนก็ถูกถามถึงเรื่องนี้ซึ่งเขาเองก็ขอเลือกข่าวในครั้งนี้ใครคือคนที่ผมจะเลือกนะผมขอเลือกเอ็ดดี้ฮาวคีนได้กล่าวกับด้านของสกายสปอร์ตผมชอบเขานะผมชอบสิ่งที่เขาทำเขาคุมทีมมามากมายเมื่อทีมของเขาลงตัวพวกเขาเองก็จะเล่นฟุตบอลได้ดีผมชอบสิ่งที่เขาทำกับที่นิวคาสเซิลและก็บอร์นมัธในครั้งนี้เขาถูกวิจารณ์อยู่บ้างแต่ผมก็ชอบเขานะเขาคุมทีมมาแล้วมากกว่า7หรือว่า800เกมและเขายังคงหนุ่มอยู่ผมชอบความนิ่งของเขาและก็ผมคิดว่าแมนยูนั้นต้องการสิ่งนั้นเขาคว้าแชมป์กับนิวคาสเซิลและก็พาทีมไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จผมยินดีเลยนะหากว่าฮาวจะได้งานนี้สโมสรต้องการใครสักคนหนึ่งที่จะจัดการกับนักเตะเหล่านี้และทำให้ทีมนั้นยากที่จะเอาชนะในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรคีนชอบฮาวนะแต่ก็คนอื่นนั้นอาจจะไม่ชอบก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เชอร์วูดมองเชสโก้ยังคงไม่ดีพอสำหรับผีในเวลานี้โดยทีมเชอร์วูดนะฮะกูรูคนดังมองว่าเบนจามินเชสโก้ยังไม่ดีพอกับการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะเพิ่งทำคนเดียวไปถึง2ประตูช่วยทีมบุกเสมอเบิร์นลีย์ไป 2-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงวันพุธที่ผ่านมาก็ตามทีซึ่งหอกทีมชาติสโลเวเนียนั้นแทบจะไม่ได้ทำอะไรในครึ่งหลังซึ่งทีมตามหลัง 0-1 แต่มาได้ประตูในช่วงนาทีที่ 50 และก็ 60 แต่สุดท้ายก็โดนตามตีเสมอจบด้วยเกมการแบ่งแต้มกันไปที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แม้จะทำได้2ประตูในเกมนี้แต่ทางด้านของฝั่งเชอร์วูดเองนั้นยังคงไม่เชื่อมั่นและก็ตั้งคำถามถึงคุณภาพของสตาร์วัย 22 ปีรายนี้ผมคิดเสมอนะว่าสิ่งที่ดีก็คือเชสโก้ทำประตูได้ยิงได้2ประตูและหวังว่าเขาจะได้รับความมั่นใจจากตรงนั้นเชอร์วูดได้กล่าวเขาใช้เวลา6เดือนในการแสดงผลงานที่แมนเชสเตอร์และผมก็ดีใจกับเด็กคนนี้ในครั้งนี้ด้วยนะเขาเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากและผมบอกได้เลยนะว่าเขาควรจะออกจากสนามตั้งแต่ช่วงพักครึ่งและควรสวมเสื้อแมนยูอีกต่อไปแล้วหลังกลับมาเล่นครึ่งหลังและก็ทำได้2ประตู ทางด้านของเดวิดโจนพิธีกรของสกายสปอร์ตเองก็หัวเราะกับคำพูดก่อนหน้านี้ของเชอร์วูดแต่ว่าอดีตกุนซือสเปอร์ก็ได้กล่าวบอกว่าฟังนะผมยังคงยืนยันคำพูดเดิมเขาไม่ดีพอที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใหม่ๆเขาเล่นดีแค่เกมเดียวกับเบิร์นลีย์ซึ่งกำลังตกชั้นฟังนะเพื่อความยุติธรรมกับเขาผมหวังว่าอย่างยิ่งนะว่าเขาจะได้รับความมั่นใจและปรานั้นจะได้เห็นอะไรที่แตกต่างจากเขาบ้างผมจะใส่ชื่อของเขาไปในทีมแฟนตาซีของผมในครั้งเลยดีกว่าไหมก็เป็นว่างานนี้เบนจามินเชสโก้นะครับผมกับการที่หลายๆคนก็มองว่ายังไม่ค่อยคุ้มค่าตัวกับการที่เขามาเล่นกับแมนยูสักเท่าไหร่นักงานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้คอบบี้ไมนูกำลังได้รับความสนใจในเวลานี้เป็นอย่างมากเลยนะเมื่อการกลับมาของคอบบี้ไมนูนั้นกลายเป็นจุดสนใจแม้ว่ามิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้จะไม่ได้สร้างผลกระทบมากมายนักในเกมที่แมนยูเสมอกับเบิร์นลีย์ไป 2-2 เมื่อช่วงเช้าวันที่ 8 มกราคมก็ตามทีนี่เป็นการลงสนามครั้งแรกของไมนูหลังจากที่พักรักษาอาการบาดเจ็บที่น่องและก็เกิดเรื่องขึ้นไม่นานหลังจากที่โรเบน อัมบริมผู้จัดการทีมถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยก่อนหน้านี้นักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ไม่เคยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2025 ภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวโปรตุเกสในครั้งนี้เพิ่มเติมเลยทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับอนาคตของเขาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดทันทีดารินเฟเชอร์ส่งไมนูลงสนามนาทีที่ 74 แทนที่กาเซเมโรขณะที่สกอร์เสมอกันอยู่ 2-2 โดยคาดหวังว่าไมนูจะนำความสดใหม่มาสู่แดนกลางอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาสั้นๆที่เขาอยู่ในสนามนักเตะวัย 20 ปีรายนี้ไม่ได้สร้างผลกระทบสำคัญต่อเกมเขาได้ สัมผัสบอล 27 ครั้งเสียการครองบอล 3 ครั้งแล้วก็ถูกแกรี่เนวิลวิจารณ์ว่าทำให้จังหวะการเล่นของทัพปีศาจแดงนั้นเสียไปตรงกันข้ามกับฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังของไมนูนักเตะจากอะคาเดมี่ของแมนยูอีกหนึ่งคนอย่างเชียร์เรซี่กลับดึงดูดความสนใจจากจังหวะด้วยที่โดดเด่นหลายครั้งโดยเฉพาะลูกยิงไกลที่ชนคานแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตามองแฟนบอลแมนยูเองก็แสดงปฏิกิริยาค่อนข้างจะรุนแรงหลายคนเชื่อว่าฟอร์มการเล่นล่าสุดของเขานั้นเป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายได้ว่าทำไมอัมบริมถึงไม่ส่งไมนูลงในสนามอย่างไรก็ตามบางคนก็แนะนำให้ใจเย็นหน่อยโดยเน้นว่ากองกลางดาวรุ่งรายนี้เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บและต้องใช้เวลาอีกมากเพื่อที่จะเรียกความฟิตกลับคืนมาเมื่ออัมบริมลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมโอกาสต่างๆจะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นสำหรับไมนูอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเขาต้องใช้โอกาสที่ได้รับนั้นให้เป็นประโยชน์เพื่อจะกลับมาเป็นตัวจริงในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้อีกครั้งให้จงได้นั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ยังรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอนาคตของคอบบี้ไมนูจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโอเว่นมองริมชะตาขาดตั้งแต่เริ่มแซะบอร์ดผีแล้วเมื่อไมเคิลโอเว่นมองเห็นทางสว่างของอัมบริมและกล่าวว่าชะตากรรมของรูเบนอัมบริมฐานะที่เป็นหัวหน้าโค้ชของแมนยูถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่เขาเลือกที่จะแตกขาดกับผู้บริหารของสโมสร อัมบริมถูกปลดออกจากตำแหน่งเมื่อวันจันทร์หลังจากที่มีการประชุมที่ดุเดือดกับทางด้านของเจสันวิลคร็อกผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลและการให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงปัญหาเบื้องลึกเบื้องหลังของสโมสร โดยทางด้านของฝั่งนารุอมโอเรกนสชาและก็ไมเคิลคาริกกำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาเพื่อจะเข้ามาแทนที่อาโมริมจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลหลังจากที่ดาเรนเฟชเชอร์ได้รับการแต่งตั้งให้คุมชั่วคราวในเกมที่เสมอกับทางด้านของฝั่งเบิร์นลีย์ 2-2 เมื่อคืนวันพุธและเกม FA คัพกับไบรตันในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงคืนวันอาทิตย์ทางด้านของโอเว่นเองก็ได้ชื่นชมความซื่อสัตย์ของอาโมริมช่วง 14 เดือนที่เขาคุมทีมแต่ก็ยอมรับนะว่าโค้ชชาวโปรตุเกสรายนี้หมดอนาคตทันทีหลังจากที่เขาพูดจาพาดพิงฝ่ายบริหารทั้งก่อนและก็หลังเกมที่เสมอกับบรีด 1-1 เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันเกิดขึ้นไวมากแต่ผมไม่แปลกใจเลยโอเว่นได้กล่าวผมแปลกใจเล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพูดหลังเกมแต่ผมก็รู้นะว่ามีปัญหาอยู่เบื้องหลังอยู่แล้วทันทีที่เขาพูดออกไปผมก็ไม่แปลกใจเลยที่มันจะจบลงอย่างรวดเร็วแบบนั้นคุณไม่สามารถพูดแบบนั้นเกี่ยวกับทีมของคุณได้เกี่ยวกับจำนวนนายของคุณได้หรือว่าเกี่ยวกับอะไรก็ตามทีและหวังจะได้อยู่ต่อไปเสมอเมื่อมองย้อนกลับไปในยุคของเขามันก็มีหลายจุดที่บอกได้ว่ามันผิดพลาดสำหรับเขาผมคิดว่าข้อดีอย่างเดียวของเขาคือคนที่ชอบ ก็คือวิธีการที่เขาพูดวิธีการที่เขาอธิบายสิ่งต่างๆมากมายและความซื่อสัตย์ของเขานั่นมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเทนฮากที่อยู่ในตำแหน่งก่อนหน้านั้นเขาเองนั้นก็คิดว่าผมเนี่ยพูดจาคลุมเครือและผมก็ไม่คิดว่าคนจะเชื่อในสิ่งที่เขาพูดเรามักจะมองเห็นเกมที่แตกต่างไปจากที่เขามองในครั้งนี้ค่อนข้างจะคนละทางจริงๆอยู่ว่าผมเนี่ยมีความคิดว่าซื่อสัตย์นะฮะของมุมมองของเขาค่อนข้างจะแปลกใหม่และเขาเองก็กล้าจะพูดอย่างเปิดเผยอย่างเช่นนี่คือทีมแมนเชสเตอร์ที่แย่ที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาเลยก็ว่าได้ นี่นะผมเป็นว่างานนี้คำบางคำนะฮะก็เปลี่ยนชีวิตได้จริงๆนะลูเบนอาโมริม เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ริมเอฟเฟกนะบิ๊กโรมารับดิวจานดูดูแล้วซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเมื่อริกกี้มาซาร่าผู้ในการสโมสรโรมาเปิดเผยบอกว่าความพยายามในการจะคว้าตัวโจชัวเซอร์ซีก่อนหน้าของฝั่งแมนยูนั้นมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าการปลดลูเบนอาโมริมออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมโดยเซอร์ซีในวัย 24 ปีเป็นหนึ่งในนักเตะที่หมดอนาคตและต้องการจะย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงเดือนนี้ก่อนที่อาโมริมจะถูกไล่ออกเช่นเดียวกับคอบบี้เมนู และก็มาเดียอูกาสเต้แต่ว่าตอนนี้โอกาสในการย้ายไปที่อิตาลีดูเหมือนจะลดน้อยลงไปแล้วหลังจากที่การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือที่เกิดขึ้นอาโมริมถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยทางด้านของฝั่งเซอร์จิมแรดคลิฟเจ้าของร่วมทีมปีศาจแดงและก็ทีมงานอีนีออสเมื่อวันจันทร์หลังจากที่เขาเองนั้นออกมาวิจารณ์ผู้บริหารของสโมสรอย่างรุนแรงหลังเกมที่แมนยูนั้นเสมอกับทางด้านของมาดริด 1-1 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งโรม่าก็ซึ่งกำลังมองหากองหน้าคนใหม่ช่วงเดือนมกราคมและเคยเล็งเซอร์ซีเอาไว้เป็นเป้าหมายหลักแต่เกรงว่ากองหน้าชาวดัชรายนี้อาจจะเลือกที่จะอยู่ต่อที่โอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงภายใต้การผู้จัดการทีมคนใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ